สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบการซูม ซัมซุง ยี่สิบสาม อัลตร้า นะครับ ซื้อมาในราคา สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถือว่าเป็นโทรศัพท์ที่ดีที่สุดเลยแห่งปีในการซูมได้ไกล เขาบอกว่า ร้อยเอ็กซ์ นะครับ เนาะ ก็ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับ นะผ่อนได้ครับผม ผ่อนได้ที่สุรพินโมบายนะครับอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมมาเช็คเครดิตได้นะครับ ผ่อนได้ ชำระแบบรายเดือนนะครับผม เนี่ยมาดูเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ระยะที่หนึ่งร้อยเมตร ที่เราเห็นตรงต้นนู้นฝั่งนู้นนะจะมีคนนั่งอยู่นะครับ แต่เรามองด้วย สายตาก็น่าจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะใช้เลนส์ก็ได้เอา หนึ่งเอ็กซ์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราใช้ สามเอ็กซ์ นะครับ ว้าว สามเอ็กซ์ ก็เริ่มพอจะเห็นลางๆนะครับ ใช้ สิบเอ็กซ์ ครับ นี่เริ่มเห็นมอไซค์แล้วครับ สิบเอ็กซ์ เห็นมอไซค์เดี๋ยวเราจะใช้ มือซูมครับผม อ่าเดี๋ยวผิดครับ สิบเอ็กซ์ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะใช้มือซูมเข้าไปครับ แต่ ความชัดก็ ซูมได้ประมาณ ยี่สิบเอ็กซ์ ชัดพอดีนะครับ แต่ถ้าเกินนั้นคือภาพจะแตก แต่มันก็พอทำให้เราเห็นว่ามันคืออะไรนะครับ ถ้า เราถ่ายโทรศัพท์ทั่วไปมันมันได้แค่ สิบเอ็กซ์ หน่อยๆแค่นั้น มีโทรศัพท์รุ่นนี้ครับที่สามารถซูมได้ไกลนะครับนี่ ซูมมา ยี่สิบสองเอ็กซ์ เลยครับ เห็นคุณป้ากำลังนั่งทำอะไรอยู่ไม่รู้นะครับ อ่ารับซูมไปที่ สามสิบ สี่สิบเอ็กซ์ นะครับ อ่ารับเห็นคุณป้าแล้วกำลังทำอะไรไม่รู้ครับ อ่ะอ่ะ ห้าสิบเอ็กซ์ นะครับโอ้ดีเห็นป้ากำลังเล่นหญ้าอยู่ครับผมเล่นกิ่งใบหญ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวซูมไปสักหน่อยนะครับ ซูมไปที่ อ๋อ แปดสิบห้าเอ็กซ์ ตอนนี้เราเห็นป้ากำลังมองอยู่ครับ เหมือนป้าเขาจะเห็นเราหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อ่าครับ ร้อยเอ็กซ์ นะครับ เนี่ยไม่มีโทรศัพท์รุ่นไหนนะครับที่แบบซูมได้ ร้อยเอ็กซ์ แบบนี้ครับผม ซัมซุง ยี่สิบสาม ซีรีส์นะครับ ซัมซุง ยี่สิบสาม อัลตร้า นะครับโอ้ป้ากำลังหาวเลยครับ ป้ากำลังหาวเห็นชัดเจนเลยครับ เนาะคือคือมันมัน ร้อยเอ็กซ์ อ่ะมันไม่ต้องถ้ามันชัดก็เกินไปแล้วครับ อันนี้มันก็ภาพมันแตกแต่เราทำให้เราเห็นเนาะว่ามันคืออะไรครับให้เราเห็นได้นะครับในการซูมดูเห็นสถานการณ์ต่างๆนะครับเนาะโอเค เดี๋ยวเราถอยไปคืนนะครับ ถอยให้ดูว่ามันไกลมากครับหนึ่งร้อยเมตรครับผมเราวัดพิกัดไปแล้วนะครับ เนี่ยหนึ่งร้อยเมตร เนี่ย โอเคนี่ปกติครับผมอันนี้เลนส์วายนะครับ เนี่ย เดี๋ยวซูมดูคุณลุงตัดหญ้าได้ซูมไป สิบเอ็กซ์ นะครับ เนี่ยคุณลุงตัดหญ้าเห็นไหมครับ สิบเอ็กซ์ ยังชัดแจ๋วเลยครับท่านผู้ชมนะครับ เนี่ย สิบเอ็กซ์ ดูสิครับ สิบเอ็กซ์ นะครับโทรศัพท์ทั่วไป สิบเอ็กซ์ คือแตกแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวซูมไปสักหน่อยครับเอาสัก อ่ายี่สิบ ยี่สิบก็ได้ครับนี่มาดูลุงตัดใบหญ้านะครับ โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ตัดใบหญ้าไม่ใช่ง่ายนะครับผม อ่ะซูมคุณลุงไปครับซูมไปใกล้ๆครับ เนี่ย ตัวหนังสือเกือบเห็นแล้วครับ เห็นอยู่แต่มันมันไม่ชัดเนาะ นี่ฮะก็ประมาณนี้ให้ดูครับผม